สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวาครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงก็ใช้ม้าโยงขวา แต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับผมใช้เบี้ยสูงในการบุกเกมนี้ไปดูกันครับ ในตานี้นะครับผู้เล่นฝั่งสีแดงก็ได้เบี้ยสูงถาวรนะครับ ดูกันว่าสีขาวจะแก้อย่างไรนะครับ ถึงแม้ว่าสีขาวจะพลาดพลั้งโดนสีแดงทิ่มเบี้ยสูงนะครับ แต่สีแดงน่าจะเสียหายมากกว่าเมื่อโดนเบี้ยไปทิ่มไล่ม้านะครับ และหลังจากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีขาวโยนเม็ดให้เบี้ยกินนะครับผม แต่ว่าสีแดงก็เลือกที่จะกินเข้าไปดังนั้นทรงเบี้ยสูงจึงเสียนะครับผม ต่อมานะครับผมผู้เล่นฝั่งสีแดงครับก็พัฒนาโคนขึ้นมาตั้งรับ ส่วนฝั่งสีขาวก็จะเอาโคนไปเดินที่ช่องทางเบี้ยนะครับผม แต่ฝั่งสีแดงก็กินตัดเบี้ยนอกเบี้ยในก่อน หลังจากนั้นนะครับทั้งสองฝ่ายก็พัฒนาตัวหมากเหมือนกับว่าเตรียมจะปะทะกันที่งองู5นะครับ โดยที่สีแดงครับเดินมาเข้ามา support ส่วนสีขาวมีทั้งเบี้ยมีทั้งโคนและหลบขุนไว้ก่อน เมื่อผู้เล่นฝั่งสีขาวครับผมเอาเรือตามมานะครับ สีแดงหลบขุน สีขาวตั้งท่าเหมือนจะซ้อนเรือครับ สีแดงเห็นเบี้ยที่ขาด ดังนั้นสีขาวจึงเอาเรือมาผูกเบี้ย แต่ฝั่งสีแดงครับก็โต้ตอบด้วยการเอาเรือมาผูกยึดคลองกอไก่ สีขาวครับไม่น้อยหน้าเห็นเบี้ยขาดอยู่ที่ชอช้าง6หลังจากนั้นสีขาวเอาเรือมากดขุน ขุนหลบตากดครับ แล้วก็สีขาวขยับเรืออีกทีหนึ่ง ขุนก็หลบตากดอีกครั้งหนึ่ง แต่การนำเรือมากดขุนนี้นะครับผมจริงๆวัตถุประสงค์ผมคิดว่า สีขาวต้องการเอาเรือไว้ที่ชอช้าง หลังจากนั้นครับผมสีแดงก็กินตัดเบี้ยเข้ามา และตานี้ครับผมสีแดงทิ่มค่อมนะครับผมระหว่างม้ากับโคนครับผม แต่ตานี้ครับสีขาวกับโยนม้าไปให้โคนกินนะครับ สีแดงไม่กินม้าอีกครับแต่ว่ากินโคนครับผม สีขาวครับจึงโดดม้าหนีออกไปลุกได้พร้อมกับผูกเบี้ยไว้ด้วย ต่อมาครับสีขาวเลยทิ่มเบี้ยไล่ม้าครับผม ถึงแม้ว่าสีแดงครับผมจะหมุนม้ามาไล่จับเบี้ยนะครับแต่ว่าเบี้ยหงายตัวนี้ถูกกลับเอามาผูกกับเบี้ยคว่ำ สีขาวครับผมย้ายเรือไปกดโคนเอาไว้นะครับผม ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบมาไล่เรือ ตานี้เรือกินโคนไม่ได้นะครับเพราะว่ามีม้าคุ้มอยู่อีกตัวหนึ่งครับผม สีแดงครับผมเลยทิ่มลุกเข้าให้ สีขาวครับใช้ม้ากินตัด สีแดงเอาไงต่อสีแดงใช้ม้ากินต่อนะครับผม หลังจากนั้นครับสีแดงก็เดินเม็ดขึ้นมานะครับเพื่อไม่ให้ขุนได้ขึ้นไป แต่ว่ากลายเป็นว่ามีช่องทางโคนนะครับให้สีขาวไหลโคนเข้าไป หลังจากนั้นครับสีขาวถอยม้ามาไล่ขุนครับผม ขุนสีแดงถอยนะครับ และสีขาวก็กินเม็ดฟรีไปนะครับ1ตัว และสีแดงครับผมทิ่มโคนนะครับค่อมโคนกับม้านะครับ ตานี้สีขาวใช้โคนกินทำให้เป็นการกินฉีกนะครับขุนเลยต้อง กินโคนและก็ม้าไปกินฟรีโคนอีกตัวหนึ่งนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับใครๆก็คงเคยเป็นนะครับพอเราเสียไป2ตัวแล้วนะครับก็พยายามจะวิ่งไล่ประกบม้า แล้วก็เอาเรือนะครับมายึดครองยอหญิง และก็โดนลุกคาดนะครับ หลังจากที่ฝั่งสีแดงครับผมพลาดพลั้งในการโดนลุกหรือว่าผิดแผนไปถึง3ครั้งนะครับ ก็เชิญรับชมครับผมว่าเกมนี้จะจบแบบไหน ครับ ก็จบกลางกระดานดังภาพที่เห็นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ